หาญท้าชะตาฟ้า ปริศนายุทธจักร ตอนที่สามสิบเก้า วังหลังสุดลึกล้ำ ซ่งซือเหยินพอเอ่ยปากซักถาม ทั้งหมดก็ทราบว่าเป็นเรื่องราวใด ที่แท้คนเหล่านี้เป็นคนที่ใช้ชีวิตกลางคืนในมหานคร ให้การว่าเมื่อวานเห็นเกี้ยวของตระกูลฟ่านออกจากวังจ้าวจิ้งอ๋อง แต่ไม่ได้กลับบ้าน หากไปทางตะวันตกของตัวเมือง จวบกระทั่งกลางคืนค่อยแบกเกี้ยวกลับบ้านด้วยท่าทีลับๆล่อๆ ฟ่านเสียนหยีตาเฝ้าดูเหตุการณ์ นึกเลื่อมใสขีดความสามารถของตระกูลกวอ เพียงใช้เวลาครึ่งวันก็เสาะหาตัวบุคคลที่เคยพบหน้าตนเองมามากมายถึงเพียงนี้ เจิ้งถ่อก็นึกร้อนใจอยู่บ้าง ลดสุ้มเสียงเบาลงกล่าวว่า อีกสักครู่ยืนกรานไม่ยอมรับ บอกว่าคนเหล่านี้ถูกตระกูลกวอซื้อตัวมา ฟ่านเสียนทอดถอนใจกล่าวว่า กวอเป่าคุ้นถูกทุบตีจริง หรือว่าเพียงเพื่อปรักปรำข้าพเจ้า กลับทุ่มเทเงินทองกระทำเรื่องราวมากมายถึงเพียงนี้ นี่ออกจะขัดกับเหตุผลอยู่บ้าง เจิ้งถ่อคิดไม่ถึงว่าต้าเส้าเย่กลับคิดอ่านแทนฝ่ายตรงข้าม ต้องตะลึงลานกับที่ ยามนั้นมุมปากของซ่งซือเหยียนปรากฏรอยยิ้มเย้ยหยันขึ้น เพ่งตาถามว่า เมื่อคืนคุณชายฟ่านไม่ใช่อยู่ในบ้านหรอกรึ เหตุใดมีผู้คนมากมายพบว่าท่านไม่ได้กลับบ้าน ขอถาม คุณชายฟ่านออกตระเวนราตรีทำอะไร จึงต้องลับๆล่อๆถึงเพียงนี้ เหมยจื่อลี่ขมวดคิ้วพลางมองดูฟ่านเสียน ดูว่ามันจะตอบว่ายังไง ภายในศาลเงียบสงัด ฟ่านเสียนทอดถอนใจ สีหน้าเพิ่มแววกระอักกระอ่วนชนิดหนึ่ง ยิ้มอย่างกระดาก กล่าวเสียงแผ่วเบาว่า เมื่อคืนข้าพเจ้าค้างแรมที่เรือนมอมเมาเซียน ทั้งหมดย่อมทราบว่าเรือนมอมเมาเซียนเป็นสถานที่ใด หวนนึกถึงเซ่าเยว่ท่านนี้ค้างแรมในหอนางโลม อย่างนั้นความเคลื่อนไหวลับๆล่อๆเป็นที่อธิบายได้ ฝูงชนพอฟังพลันหัวเราะครืนออกมา เหมยจื่อลี่ก็นึกโล่งอก ซ่งซือเหยินยังซักถามไม่ลดลาว่า เรือนมอมเมาเซียน ขอถามคุณชายฟ่าน มีพยานยืนยันหรือไม่ ฟ่านเสียนกล่าวอย่างกระดากว่า แม่นางซื่อหลี่ลี่สามารถเป็นพยาน ซ่งซือเหยินนิ่งเงียบงันไปเล็กน้อย พลันหัวเราะเยาะเย้ยหยันว่า อย่างนั้นรึ แต่ว่าวันนี้แม่นางซื่อหลี่ลี่ออกจากมหานคร เดินทางไปยังเมืองซูโจว เรื่องนี้ออกจะประจวบเหมาะไปแล้ว ไม่ทราบว่ามีคนกลัวว่าแม่นางซื่อหลี่ลี่จะกล่าววาจาที่ไม่สมควรกล่าวออกมาหรือไม่ ฟ่านเสียนเงยหน้าขึ้น จับจ้องมองหน้าซ่งซือเหยิน ค่อยล่วงรู้ว่าตระกูลกวอใช้วิธีบีบบังคับให้แม่นางซื่อหลี่ลี่ออกจากมหานคร ดูท่าฝ่ายตรงข้ามดำเนินการอย่างรอบคอบนัก ซ่งซือเหยินคล้ายมีแผนเป็นมั่นเป็นเหมาะ จึงน้อมคำนับต่อเหมยจื่อลี่กล่าวว่า เรื่องราวชัดแจ้งยิ่ง คุณชายฟ่านตอนแรกทุบตีคน ต่อมาให้การเท็จ ขอใต้เท้าควบคุมตัวผู้ต้องหาไว้รอไต่สวน เจิ้งถ่อซึ่งเงียบงันไปชั่วขณะ พลันยิ้มออกมากล่าวว่า หรือว่าเพียงเพราะเซ่าเยว่ของเราออกท่องราตรีก็ถูกตั้งข้อหาอุกฉกรรจ์ถึงเพียงนี้ ซ่งซือเหยินกล่าวว่า เมื่อคุณชายฟ่านออกท่องราตรี ตอนแรกเซียนเซิ่งไฉนบอกว่าคุณชายฟ่านอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน เจิ้งถ่อตอบด้วยสีหน้าเป็นปกติว่า เรื่องนอนกอดบุปผาค้างแรมในเรือนหลิว จะยังไงไม่ดีไม่งาม ตอนแรกจึงต้อง ซ่งซือเหยินยิ้มพลางตัดบทว่า นอนกอดบุปผาค้างแรมในเรือนหลิว อย่างนั้นตอนนี้บุปผาอยู่ที่ใด มันประสานมือคารวะโดยรอบ กล่าวเสียงกังวานว่า เมื่อวันก่อนคุณชายกวอกับคุณชายฟ่านเกิดความขัดแย้ง เมื่อคืนก็ถูกลอบทำร้าย คนร้ายยามเหิมเกริมยอมรับว่าเป็นฟ่านเสียน เมื่อคืนคุณชายฟ่านไม่ได้กลับบ้าน แต่ไม่สามารถบอกสถานที่ที่ไปได้ ขอถามคนร้ายเป็นใคร มองปราดเดียวก็ทราบได้ เหมยจื่อลี่หันไปถามว่า ฟ่านเสียน ท่านใช่มีพยานบุคคลยืนยันว่าเมื่อคืนท่านอยู่ที่ใดหรือไม่ ฟ่านเสียนขบคิดแล้วยิ้มออกมา กล่าวว่า ความจริงแล้วเมื่อคืนข้าพเจ้าไปท่องเที่ยวกับซื่อจื่อของจิ้งอ๋อง ไม่ทราบถือเป็นพยานบุคคลได้หรือไม่ เมื่อลากตัวซื่อจื่อของจิ้งอ๋องเข้ามา คดีนี้ยังไต่สวนอันใดอีก เหมยจื่อลี่หน้าดำคร่ำเครียด เรียกตัวทั้งสองฝ่ายมาที่เบื้องหน้า กล่าวเบาๆอยู่หลายคำ จากนั้นประกาศยุติการพิจารณาคดี ให้ฟ่านเสียนอยู่ในมหานครรอการไต่สวน ระหว่างนี้ห้ามไม่ให้ออกนอกเมือง ตระกูลกั๋วย่อมไม่ยอมเลิกรา จนใจที่พยานบุคคลของฝ่ายตรงข้ามมีน้ำหนักมาก ยามกระทันหันไม่อาจทำยังไงได้ ได้แต่กลับตึกตระกูลกั๋วไปหารือใหม่ ฝูงชนเห็นว่าการพิจารณาคดียุติเพียงเท่านี้ก็ส่งเสียงร้องโวยวายแล้วแยกย้ายจากไป ขณะที่ฟ่านเสียนกับเจิ้งถ่อเดินออกจากศาล ที่เหนือความคาดหมายคือ พบว่าซ่งซือเหยินยืนรอตนเองอยู่ที่เบื้องนอก ซ่งซือเหยินยิ้มพลางน้อมคำนับเรียกหาว่า คุณชายฟ่าน ฟ่านเสียนไม่ทราบว่ามันมีเจตนาใด จึงน้อมคำนับตอบ ซ่งซือเหยินกล่าวเสียงแผ่วเบาว่า ตระกูลกั๋วมีบุญคุณต่อเรา วันนี้จำเป็นต้องทำเช่นนี้ ถือว่าล่วงเกินแล้ว ฟ่านเสียนพลันนึกถึงเรื่องหนึ่ง จึงขมวดคิ้วถามว่า แม่นางซื่อหลี่ลี่ออกจากมหานครจริงๆหรือ ซ่งซือเหยินพอออกจากศาลก็ให้ความเคารพต่อคุณชายฟ่านอย่างสูง จึงรับคำคราหนึ่ง ฟ่านเสียนจับจ้องมองตามัน ถามว่า เป็นฝีมือของท่านหรือว่าฝีมือของตระกูลกั๋ว ซ่งซือเหยินบังเกิดความตื่นเต้นสงสัยอยู่บ้าง กล่าวว่า เราความจริงเข้าใจว่าคุณชายฟ่านใช้ให้นางออกจากมหานคร หรือว่าเมื่อคืนท่านอยู่ที่เรือนมอมเมาเซียนจริงๆ ฟ่านเสียนยิ้มพลางกล่าวว่า หรือว่าท่านเข้าใจว่าข้าพเจ้าทุบตีกั๋วเป่าคุ้นจริงๆ ยามนี้คดีความยุติลงชั่วคราว ทั้งสองฝ่ายยังไม่พูดความจริงทั้งหมด หลังจากกล่าวจบ ซ่งซือเหยินก็หันไปโดยสารเกี้ยวคันหนึ่งออกจากสำนักว่าการมหานคร ฟ่านเสียนกล่าวด้วยความประหลาดใจว่า เมื่อล่วงเกินแล้ว ไยต้องแสดงมิตรไมตรีอีก เจิ้งถ่อยิ้มพลางกล่าวว่า ซ่งซือเหยินเป็นคนชาญฉลาด มันลดสุ้มเสียงเบาลงกล่าวว่า เส้าเหย่ตอนอยู่ในบ้าน ไม่ได้บอกว่าออกไปท่องราตรีกับซื่อจื่อของจิ้งอ๋อง ซ่งซือเหยินพอเดินหมากตานี้ สร้างความแตกตื่นแก่เราจนแทบขวัญฝ่อตาย ฟ่านเสียนยิ้มพลางกล่าวว่า ทั้งหมดล้วนทราบว่าบนศาลเพียงเป็นการแสดงสลับฉาก ไยต้องตื่นเต้นตึงเครียดไป เจิ้งถ่อสั่นศีรษะทอดถอนใจกล่าวว่า ไม่ว่าเรื่องนี้พัฒนาไปในทางใด ถือว่าล่วงเกินตระกูลก๋อแล้ว ถึงยังไงก็ต้องล่วงเกินคนพาลล่วงเกินคนที่ล่วงเกินได้สักครา เส้าเหย่ หลังจากวันนี้ ชื่อเสียงในเชิงกวี ความเจ้าสำราญคงแพร่สะพัดไปทั่วมหานครแล้ว ถึงแม้เป็นความปรารถนา แต่ไม่กล้าคาดหวังไป นับถือ นับถือ วังหลวงลึกสุดจะหยั่ง ใต้แสงอาทิตย์สาดส่อง กระเบื้องเคลือบสีเหลืองสะท้อนประกายสีทอง กำแพงล้อมสีแดงเข้มสร้างความกดดันแก่ผู้คนชนิดหนึ่ง ในอุทยานตำหนักหลัง สตรีเค้าใบหน้าเมตตาการุณนางหนึ่ง หลับตาพักผ่อน รับฟังรายงานจากขุนนางหญิง ที่เบื้องหน้านางมีสตรีสูงศักดิ์สองนางอยู่ปรนนิบัติ บนโต๊ะหินจัดวางผลไม้ที่หายาก หนึ่งในสองสตรีสูงศักดิ์มีนัยน์ตาหงส์ปากแดงชาด นางปอกผลไม้ผลหนึ่ง ป้อนให้สตรีชรารับประทาน สตรีชราลืมตาขึ้น กล่าวว่า ฮองเฮา ไฉนเป็นท่าน พลางทอดพระเนตรผลไม้ที่ยื่นส่งมา รับสั่งว่า เรื่องเหล่านี้สมควรให้เด็กๆทั้งหลายกระทำ ท่านเป็นผู้นำวังหลัง เป็นมารดาของแผ่นดิน ไหนเลยกระทำเรื่องเช่นนี้ได้ สตรีสูงศักดิ์นั้นยิ้มอย่างอ่อนโยน กล่าวว่า ถึงยังไงสมควรแสดงความกตัญญูอยู่ ที่แท้สตรีสูงศักดิ์นี้เป็นฮองเฮาของฮ่องเต้องค์ปัจจุบัน สตรีชราที่ทรงปรนนิบัติย่อมเป็นพระมารดาของฮ่องเต้เจ้าชีวิต ก่อนนี้เป็นพระชายาของเฉิงอ๋อง ยามนี้เป็นฮองไทเฮาแล้ว เพียงไม่ทราบว่าสตรีชุดชาววังที่ด้านข้างอีกนางหนึ่งมีศักดิ์ฐานะใด จึงสามารถนั่งเคียงคู่กับฮองเฮา ฮองไทเฮารับสั่งต่อขุนนางหญิงว่า ไม่ต้องท่องแล้ว พวกเจ้าล้วนถอยไป ขุนนางหญิงและนางกำนัลทั้งหมดล่าถอยออกไป คงเหลือสตรีรับใช้สูงอายุสองนาง ฮองไทเฮาหลับพระเนตรพักผ่อนชั่วขณะ จึงตรัสถามว่า หลังจากได้ฟังเด็กแซ่ฟ่านแต่งกวีเหล่านั้น พวกท่านเห็นเป็นยังไง ฮองเฮาแย้มพระโอษฐ์พลางตรัสว่า เด็กน้อยยังไม่แตกฉานเชิงอักษร แต่ฟังดูยังไม่เลวอยู่ ฮองไทเฮาทรงพระสรวลตรัสว่า ไหนเลยเพียงไม่เลว กวีบทแรกนึกอิจฉาหมู่ปลายังพอทำเนา กวีบทหลังกลับนึกโศกสันต์ต่อฤดูสารท อาศัยปัญญาชนทั่วไปไหนเลยรจนาออกมาได้ เพียงแต่ ฮองเฮาพบว่าฮองไทเฮาไม่ตรัสสืบต่อ จึงทูลถามว่า เพียงแต่อะไรหรือเพคะ ฮองไทเฮาทอดถอนพระทัยตรัสว่า เพียงแต่ระหว่างบรรทัดเศร้าหม่นหมอง มิหนำซ้ำอายุยังเยาว์ กลับแต่งกวีราวกับเป็นคนชรา เกรงว่าเด็กผู้นี้เป็นคนอาภัพผู้หนึ่ง สตรีสูงศักดิ์ที่นิ่งเงียบกันอยู่ด้านข้างพอฟัง พลันสะอึกสะอื้นไห้ออกมา ฮองเฮารีบปลอบโยนว่า ไทเฮาเพียงแต่รับสั่ง หากฟ่านเสียนนับเป็นคนอาภัพจริง ไทเฮาเพียงหยิบยื่นบุญวาสนาแก่มันก็จะเติมเต็มให้แล้ว ฮองไทเฮาไม่โปรดคนที่ร้องห่มร้องไห้ จึงตรัสอย่างไม่พอพระทัยว่า เราให้กำเนิดเด็กสามคน ฝ่าบาทไม่ต้องพูดถึง หลี่จื้อแม้รักสนุกแต่รู้จักคำว่าพอ กลับเป็นท่านร้องห่มร้องไห้มาหลายสิบปี ยัง นี่จะยังไงก็เป็นธิดาในสายเลือด ดังนั้นไม่สะดวกกับการตรัสรับสั่งรุนแรงไป สตรีสูงศักดิ์สะอึกสะอื้นพลางกล่าวว่า เฉินเอ๋อเป็นคนอาภัพอยู่แล้ว เกอเกอพานให้นางแต่งกับเด็กแซ่ฟ่านที่อาภัพยิ่งกว่า วันหน้าจะทำยังไง หากว่าอาการของเฉินเอ๋อไม่กระเตื้องขึ้นจะทำยังไง ฮองไทเฮาอดรับสั่งมิได้ว่า อาการป่วยของเฉินเอ๋อเกิดจากท่านไม่ได้เสาะสมวาสนาให้กับนาง คราครั้งนี้ให้นางแต่งออกไป คิดอาศัยงานมงคลช่วยให้กลับกลายจากร้ายเป็นดี มีอันใดไม่ดี นางกำนัลที่ปรนนิบัติล่าถอยไปตั้งแต่แรก คงเหลือแต่สตรีรับใช้ที่สูงอายุสองนาง ทั้งสองยืนห้อยมือสำรวม คล้ายไม่ได้ยินอันใดทั้งสิ้น ฮองไทเฮายิ่งตรัสยิ่งขุ่นพระทัย จนพระอุทรสะท้อนขึ้นลง ฮองเฮารีบเข้ามานวดเฟ้น ฮองไทเฮาทรงปัดพระหัตถ์ของพระนางออก ตรัสอีกว่า ท่านก็ได้ยินแล้วว่าฟ่านเสียนนั้นมีสติปัญญา ถือว่าคู่ควรกับเฉินเอ๋อ มิหนำซ้ำฝ่าบาททรงเห็นด้วยกับการวิวาห์ครั้งนี้ ท่านมารบเร้าเรามีประโยชน์อันใด ที่แท้สตรีสูงศักดิ์นางนี้ เป็นพระธิดาเพียงหนึ่งเดียวของฮ่องเต้ผู้ล่วงลับ เมื่อฮ่องเต้องค์ปัจจุบันขึ้นครองราชย์ ก็แต่งตั้งเป็นหยงเถาจ่างกงจู้ ระหว่างที่ฮ่องเต้ผู้ล่วงลับมีศักดิ์เป็นเฉิงอ๋อง ทรงโปรดพระธิดาองค์นี้ยิ่ง แต่ว่านางมีลักษณะนิสัยอมทุกข์ อยู่ดีๆก็หลั่งน้ำตา แน่นอนมีแต่ตอนอยู่เบื้องหน้าคนใกล้ชิด ค่อยแสดงนิสัยใจคอส่วนนี้ออกมา นางมองดูฮองไทเฮาอย่างตัดพ้อ กล่าวว่า พระเชษฐาก็เป็นไปเสียได้ ไม่ยกเฉินเอ๋อให้กับผู้อื่น พานยกให้กับตระกูลฟ่าน ทั้งที่ทราบว่าตระกูลฟ่านกับใต้เท้าไจ๋เซี่ยง ฮองไทเฮาพลันรับสั่งให้สตรีรับใช้สูงอายุทั้งสองออกไป จากนั้นตวัดพระหัตถ์ตบหน้าจ่างกงจู้ฉากหนึ่ง รับสั่งเสียงเครียดว่า เราไม่ทราบบอกกล่าวกี่ครั้งว่าอย่าได้เอ่ยถึงคนผู้นั้นต่อหน้าเรา ท่านไม่รักหน้า ราชสำนักยังรักหน้า ครั้งกระโน้นหากไม่ใช่ท่านใช้ชีวิตตนเองปกป้องมัน เราคงฆ่าคนผู้นั้นตั้งแต่แรกแล้ว พระพักตร์อันเมตตาการุณของพระนาง ถูกเค้าความเย็นชาปานน้ำแข็งเข้าแทนที่ รับสั่งอีกว่า เราทราบว่ามันคิดตบแต่งท่าน เป็นตัวท่านกลัวเป็นเครื่องถ่วงมัน จึงไม่ยอมแต่งกับมัน ท่านต้องการสร้างอนาคตแก่มัน เราก็ให้อนาคตแก่มัน ตอนนี้มันขึ้นเป็นขุนนางอันดับแรก ท่านก็สมควรบรรลุปณิธานแล้ว แต่ว่าเราห้ามไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับมันอีก ตระกูลหลินก็ไม่มีสิทธิ์มีเสียงต่อเรื่องการแต่งงานของเฉินเอ๋อ เข้าใจหรือไม่ จ่างกงจู้ปาดเช็ดน้ำตา กล่าวเสียงสั่นสะท้านอยู่บ้างว่า ทราบแล้ว ฮองไทเฮาค่อยเหลียวหน้ามายังฮองเฮา รับสั่งว่า ฝ่าบาทมีภารกิจวุ่นวาย ท่านควรไปอยู่เป็นเพื่อนกับฝ่าบาทให้มากไว้ ส่วนเรื่องการแต่งงานของเฉินเอ๋อ ท่านไม่ต้องยุ่งเกี่ยวแล้ว ฮองเฮารับพระสวนี แต่แล้วขมวดคิ้วคล้ายนึกได้อันใด ฮองไทเฮาไหนเลยสังเกตไม่ออก จึงรับสั่งว่า มีเรื่องใดบอกมาเถอะ ฮองเฮาเหลือบมองจ่างกงจู้ที่ปาดเช็ดน้ำตาแวบหนึ่ง กล่าวเบาๆว่า หงกงกงส่งคนมาบอกว่า วันนี้สำนักว่าการมหานครไต่สวนคดีรายหนึ่ง ฮองไทเฮารับสั่งถามว่า คดีอันใดกลับสะกิดความสนใจของสุนัขรับใช้เฒ่านั้น ฮองเฮาฝืนยิ้มพระโอษฐ์ตรัสว่า มู่โห เรื่องนี้ได้รับความสนใจจากคนในมหานคร ฟังว่าบุตรโทนของขุนนางสั่งสู้กรมพิธีการ กั๋วโหยวจื่อ นามกั๋วเป่าคุ้น ฟ้องร้องคนของตระกูลฟ่านว่า เมื่อคืนถูกมันทุบตีรอบหนึ่ง คนของตระกูลฟ่านนั้นยังเอื้อนบทกวีบทหนึ่ง ซึ่งเป็นบทกวีที่มู่โหทอดพระเนตรนั้น ฮองไทเฮารับสั่งด้วยความฉงนพระทัยว่า คนที่โศกสันต์ต่อฤดูสารทก็ทุบตีคนด้วย ฮองเฮาอดปิดพระโอษฐ์ทรงพระสรวลออกมามิได้ แม้แต่จ่างกงจู้ก็หัวร่อทั้งน้ำตากล่าวว่า ท่านแม่มีอารมณ์ขันนัก ฮองไทเฮาตรัสว่า มิใช่เรามีอารมณ์ขัน หากแต่ฟ่านเสียนนั้นน่าสนใจ เพิ่งมาถึงมหานครไม่กี่วัน ก็ทุบตีบุตรชายของขุนนางสั่งสู้ รีบบอกมาว่าศาลตัดสินยังไง พระนางทรงดำริถึงเรื่องหนึ่ง ต้องขมวดพระขนงตรัสว่า ทางศาลคงไม่ลงโทษฟาดโบยกระมัง ไม่เช่นนั้นเดือนสิบจะแต่งงานได้ยังไง ฮองเฮาทรงพระสรวลพลางตรัสว่า มู่โหกล่าววาจาใด ถึงแม้ฟ่านเสียนไม่มีศักดิ์ฐานะอันชอบธรรม แต่ก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของพระกำกับดูแลทักษิณ มีวิชาความรู้ติดตัว สอบได้เป็นบัณฑิตซิ่วไฉ ไม่อาจลงโทษฟาดโบย ฮองไทเฮารับสั่งว่า อย่างนั้นก็ประเสริฐ กั๋วเป่าคุ้นนั้นใช่สุมหัวอยู่กับไท่จื่อหรือไม่ ไม่ทราบเพราะเหตุใด ฮองเฮามีพระพักตร์ไม่สบายพระทัยอยู่บ้าง เพียงขานรับเบาๆคำหนึ่ง ฮองไทเฮาตรัสถามว่า ผลการไต่สวนเป็นยังไง ฟ่านเสียนลากตัวซื่อจื่อของจิ้งอ๋องมาเป็นพยาน ทางสำนักว่าการมหานครได้แต่เลื่อนการพิจารณาคดีออกไป หงเฉิงถูกกันให้เป็นพยาน ดูท่าฟ่านเสียนน้อยผู้นี้มีมนุษยสัมพันธ์อยู่บ้าง ฮองเฮาลอบยินดีในพระทัย ทรงทราบว่าฮองไทเฮาทรงรังเกียจเหล่าขุนนางที่ไปมาหาสู่กับเชื้อพระวงศ์ แต่พระนางไม่ตอบย้ำข้อนี้ หันเหหัวเรื่องว่า ฟังว่าค่ำคืนที่กัวเพียนจ้วนถูกทุบตี คุณชายฟ่านกับซื่อจื่อของจิ้งอ๋องค้างคืนที่ริมแม่น้ำหลิวจิ้ง ดังนั้นเหตุการณ์ครั้งนี้สมควรไม่เกี่ยวข้องกับมัน ภายในอุทยานหลังเงียบสงบไปครู่หนึ่ง บรรยากาศอึดอัดอยู่บ้าง ฮองไทเฮาพลันประทับยืนขึ้น รับสั่งว่า เรารู้สึกเหนื่อยอยู่บ้าง เหล่าสตรีรับใช้สูงอายุกับนางกำนัลรีบเข้ามาประคอง ทั้งหมดเดินทางกลับตำหนัก ฮองเฮากับจ่างกงจู้ก็ลุกขึ้น สบสายตากันวูบ ฮองเฮาฝืนแย้มพระโอษฐ์พลางตรัสว่า ดูท่าไทเฮาแม้ไม่ยินดีที่บุตรชายของตระกูลฟ่านค้างแรมที่หอนางโลม แต่ยังไม่เปลี่ยนพระทัย เกรงว่าครึ่งปีให้หลัง เฉินเอ๋อต้องแต่งออกแล้ว จ่างกงจู้ทอดถอนใจกล่าวว่า เราเพียงนึกถึงจริยะความประพฤติของฟ่านเสียน แต่ว่า นางมองดูฮองเฮา กล่าวอีกว่า ตระกูลฟ่านกับวังเจ้าจิ้งอ๋องมีความสัมพันธ์อันดี เหนียงเหนียงยังคงระวังตัวไว้ ฮองเฮาพระทัยสั่นสะท้าน ทรงทราบว่าอีกฝ่ายกระตุ้นเตือนพระนางว่า หากว่าเด็กแซ่ฟ่านตบแต่งบุตรีของมหาเสนาบดีเป็นภรรยา หลังจากนั้นฮ่องเต้ทรงมอบกิจการส่วนพระองค์ให้กับตระกูลฟ่านดูแลจริงๆ อย่างนั้นตระกูลฟ่านสองพ่อลูก หนึ่งอยู่ในกรมทะเบียนราษฎร์ หนึ่งดูแลท้องพระคลัง เท่ากับกุมเส้นเลือดทางการเงินของรัฐชิ่งไว้ ด้วยความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลฟ่านกับวังเจ้าจิ้งอ๋อง หากว่าทั้งสองฝ่ายเอนเอียงไปทางองค์ชายรอง อย่างนั้นไท่จื่อ จากนั้นทรงดำริว่าไท่จื่อเป็นรัชทายาท ฝ่าบาทคงไม่เปลี่ยนพระทัยอันใด จางกงจู้กล่าวอีกว่า ท่านก็ทราบว่าสองปีมานี้เราวางมือจากท้องพระคลัง ปล่อยให้สำนักตรวจสอบรับช่วงดูแลแทน ถึงยังไงตระกูลฟ่านยังมีศักดิ์ฐานะไม่เพียงพอ ต่อให้ฟ่านเสียนนั้นตบแต่งเฉินเอ๋อเป็นภรรยา ก็ไม่สามารถควบคุมท้องพระคลังได้ ฮองเฮาขมวดพระขนงตรัสว่า เราเพียงสงสัยว่าฟ่านเจี้ยนนั้นเป่าหูฝ่าบาทยังไง จนเกลี้ยกล่อมฝ่าบาทสำเร็จ จางกงจู้ยิ้มเล็กน้อย กล่าวว่า เหนียงเหนียงคงไม่ได้เรียกตัวนางหลิวซื่อเข้าวังเป็นเวลานานแล้วกระมัง ฮองเฮาพระพักตร์เคร่งเครียดลง ตรัสว่า สตรีนางนั้นแต่งให้กับฟ่านเจี้ยนเป็นอนุภรรยา ดูเหมือนว่าโง่เขลา แท้จริงแล้วมีความคิดอ่านอย่างลึกซึ้ง เมื่อสี่ปีก่อนท่านออกอุบายให้ฆ่าลูกชู้ตระกูลฟ่านที่พำนักในอ่าวต้านโจว สุดท้ายให้นางหลิวซื่อออกหน้า นางคงผูกใจเจ็บอาฆาตพวกเรา ตอนนี้คิดหลอกให้นางเป็นโล่ต้านธนู เกรงว่าไม่ง่ายนัก จางกงจู้เผยอยิ้ม นางมีอายุสามสิบกว่าปี ยังมีผิวพรรณนวลเนียน ยามนั้นกล่าวว่า หรือว่านางกล้าปากมาก อีกประการเรากับนางหลิวซื่อรู้จักกันตั้งแต่เล็ก ทราบว่านางเป็นคนปลงไม่ตก ฮองเฮาขมวดพระขนง ตรัสว่า กล่าวไปประหลาดแท้ เหตุใดฝ่าบาทตัดสินใจตั้งแต่สี่ปีก่อน ให้ตระกูลฟ่านดูแลท้องพระคลัง ตอนนั้นคงไม่ต้องดำเนินแผนที่เสี่ยงอันตราย จางกงจู้กล่าวเสียงอ่อนล้าว่า พระเชษฐาไม่ชมชอบที่เราสนิทสนมกับท่าน จึงให้เราถอนตัวจากการดูแลท้องพระคลัง ให้สำนักตรวจสอบดูแลแทน เฉินเอียนจ่างก็จงรักภักดีต่อฝ่าบาท เป็นเหตุให้พวกเราไม่สามารถวางคนได้ ฮองเฮาขมวดพระขนง ตรัสว่า เมื่อเป็นขุนนางย่อมต้องจงรักภักดี พวกเราวางคนไว้เพียงหวั่นวิตกว่าเบื้องสูงถูกขุนนางกังฉินหลอกลวงตบตา เมื่อเฉินเอียนจ่างมีใจพักก็ไม่ต้องกล่าวมากความ จางกงจู้ทราบว่าตัวเองกล่าวผิดไป จึงคล้อยตามว่า ถูกแล้ว แต่วันเวลาที่ผ่านมา สำนักตรวจสอบยังติดตามคดีลอบสังหารที่อ่าวต้านโจว คาดว่าเป็นคำสั่งของฝ่าบาท ฮองเฮาทรงดำริถึงเหตุการณ์เมื่อสี่ปีก่อน จึงรับสั่งว่า ย่อมแน่นอน ตอนนั้นฝ่าบาทดื่มสุราลงไปหลายจอก ได้พบบุตรีของท่านจึงนึกโปรดปราน รับนางเป็นธิดาบุญธรรม ทั้งยกนางให้กับตระกูลฟ่าน เรื่องนี้เพียงล่วงรู้กันไม่กี่คน สุดท้ายผ่านไปไม่ถึงหนึ่งเดือน อ่าวต้านโจวก็ปรากฏคนร้ายขึ้น ฝ่าบาทแม้ไม่ใส่ใจต่อความเป็นความตายของลูกชู้นั่น แต่ต้องการทราบว่าเป็นผู้ใดเปิดเผยคำพูดของพระองค์ออกไป